ตอนนี้นะ สิ่งที่พวกเราโฟกัสอ่ะถ้าไม่จริงเถียงนะเถียงเลยนะ ตอนนี้ในหัวของพวกเราเนี่ย สนใจแต่ รายจ่าย สนใจแต่รายจ่ายนะ คุณเนี่ย แคร์แต่ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ถูกไหม เราจะหาเงินไปใช้จ่ายตอนนี้คุณในหัวคุณเนี่ยแม่งแคร์แต่หนี้ไหม ทำไงถึงจะหาคนไปปลดหนี้อยากให้พ่อแม่สบายถูกปะ อยากอยากหาเงินไปปลดหนี้อยากให้พ่อแม่สบายอยากไปเที่ยวอยากไปกินอยากไปสถานที่ต่างๆถูกปะหาเงินไปรักษาพยาบาล ไอ้สิ่งพวกเนี้ย มันไม่ได้ผิด แต่มันไม่ทำเงินไง คุณเข้าใจใช่ไหม มันไม่ผิดสักนิดเลยที่คุณอยากไปกินไปเที่ยว มีลูกมีเต้าช้อปปิ้งอะไรก็แล้วแต่ค่าใช้จ่ายอะไรที่ก็แล้วแต่ที่คุณได้จ่ายในแต่ละวัน มันไม่ทำเงินเข้าใจความหมายไหม พอมันไม่ทำเงิน คุณนั่นแหละต้องเป็นคนที่หาเงินไปจนตาย คุณคุณรู้ไหม คุณต้องหาเงินไปจนมันตายเพราะว่าอะไรเพราะคุณเป็นคนหาเงิน และไอ้ค่าใช้จ่ายมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆแรกๆมันพอแต่หลังมันไม่พอ แรกๆหาคนเดียว หลังๆแม่งมีลูกมีเต้ามีผัวพ่อแม่ไม่สบายต้องไปกินไปเที่ยว หาอยู่คนเดียว มันไม่พอ